1
พอลิทายฮะ เอา R1 ยิงบอล3ลูกให้ได้ภายใน30วินาทีนะครับเร็ว9 10 11 12 13 14 15 16 17 18อ้าวยิงออกมา19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30หมดมึงหยุดแค่นั้นเลยไม่ต้องทำหาอะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย นะอุตส่าห์นับให้สัญญาณเสียงแล้วถ้าพอไม่นับมึงจะยิ่งกว่านี้อีก
Set up.
เปลี่ยนมาเป็นน้ำเงินเป็นผู้หาบ้าง ครับนับดังขนาดนี้มันยังไม่รู้อีก จะได้1 นาที ก็ล่อศูนย์ไปแล้วไออะไรวะอาเจียงรู้สึกว่า rematch ด้วยนะมั้งอาเจียงเนี่ย ใช่ไหมคู่ที่3เป็นเนี่ยอาเจียง นะครับอาเจียงไปดูนะ อาเจียงไปดูเดี๋ยวเป็น ต้อง rematch ด้วยนะครับ หมดเวลาออกนอกสนามลูก
Stand by. 3, 2, 1.
ยังไม่ได้อันนี้ false start ครั้งที่1นะครับถ้าครั้งที่2 false start นี่ disqualify เลย นะดูที่ว่ามันจะ disqualify ไม่แน่นะครับอาเจียงอาจจะชนะก็ได้ ตัวเนี่ยถ้าเพื่อน disqualify ใจเย็นๆ
Stand by. 3, 2, 1.
เอาได้ เนี่ยได้แล้ว15คะแนนลูกที่2กดลงต่ำหน่อยคุณบอกให้กดลงต่ำไม่เชื่อเลย กดต่ำอีกหน่อย โอเคได้ ภายใน12วิจะดีถูกทำลายออกเลยนะครับ R2 R1 R2 ของผู้ตีไปช่วยอันนี้ฉลาดนะครับค่อยฉลาดขึ้นวิ่งตามเพื่อนเพื่อให้เพื่อนส่งบอลได้ใกล้นะฮะจะได้ timing จะได้ลดน้อยลงไม่ต้องวิ่งไกล นะสำหรับอาเจียงจริงแล้วหุ่นก็ทำงานดีนะเนี่ยพอชมหน่อยไม่ได้เลยชมหน่อยแล้วก็ร่วง เอาไงลูก แต่บอลร่วงแล้วเสียเลยนะครับเอามาตั้งใหม่ไม่ได้ นะฮะแต่ว่ายังมีบอลฝั่งนู้นอีก3ลูก ว่าไงเขาไม่ได้ให้วางนะลูก อันนี้เข้าโซนเหลืองล้อโซนเหลืองปลาไปตั้งใหม่แล้ว นะ ว่าไงนะฮะว่าไงว่าไง นะฮะพนมสารคามพนมสารคามวางใหม่วางใหม่เร็วเร็วนะเร็วเหลือเวลา30 วินาทีพนมพนมพนมนะฮะพนมสารคาม10 คะแนนเอาได้ลูก10 คะแนนเอาได้เพิ่มจาก25เป็น35ได้พนมสารคาม พนมได้ไม่ได้พนมได้ไม่ได้นะฮะเหลือเวลา20 วิ ต้องเอาให้ได้อีกสัก10 คะแนนก็ยังดีนะครับให้เป็น45ได้เพราะหลายทีมก็มาตรฐานอยู่ประมาณนี้45 55นะฮะ เดี๋ยวเวลาไม่ทันแล้วเอาแค่ นะครับก็คนได้คะแนนอยู่แค่25